ก็ก็ส่งมาเถอะ ชอบ ผมอาจจะต้องแยกร่างไปนะ ถ้าเขาจะเรียกผมในวันเวลาเดียวกันอย่างนั้นนะฮะในสน.สำราญราษฎร์กับสน.อะไรนะชนะสงครามนะครับเขาเขาเรียกผมในวันเวลาเดียวกันเดี๋ยวถ้าเขาไม่ตกลงกันเองเดี๋ยวผมจะไปตกลงกับเขาเอง สิ่งแรกที่ถ้าจะเข้าไป สิ่งที่ผมจะบอกก็คือว่า ผมจะยิ้ม ผมจะยิ้มแม้มันจะฝืนผมก็จะยิ้ม ถามว่ากลัวไหมก็คงคงไม่กลัวแต่กังวลไหมก็กังวลว่าเออเราเราก็จะเข้าไปใช้ชีวิต ยังไงแบบใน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 เรือนจำหรือในห้องขังหรือในที่กักกันใดเราจะเข้าไป สั้นหรือยาว เราก็ยังไม่ได้เข้าใกล้ความเป็นประชาธิปไตยจริงๆอย่างอย่างที่เราว่ามันยังมีเรื่องของอำนาจบางอำนาจหน่วยงานบางหน่วยงานสถาบันบางหน่วยงานที่ ยังมีความลักลั่น อยู่ ถ้าเมื่อก่อนก็อาจจะเป็นผีคอมมิวนิสต์มั้ง นะฮะสมัยก่อนช่วง ตุลาหนึ่งเก้าตุลาหนึ่งหกในช่วงนั้นอาจจะเป็นผีคอมมิวนิสต์ที่ปลุกให้คนไทยโดนผีสิงแล้วสามารถฆ่ากันได้กลางกรุงเนี่ยนะครับแต่ถ้าตอนนี้มันอาจจะมีผีตัวใหม่มาสองตัวมั้งผีอะไรนะผีผีล้มเจ้ากับผีชังชาตินะครับที่ถูกปลุกขึ้นมาให้หลอกหลอนหรือเข้าสิงคนบางกลุ่มจนคิดว่าต้องห้ำหั่นฟาดฟันหรือทำร้ายคนอื่นได้อย่างขาดสติเหมือนถูกผีสิงอะไรอย่างเงี้ยจริงๆผีเหล่านี้ก็ ไล่ไม่ยากนะไล่ด้วยการหาความรู้แค่นั้นเอง ผมยังยืนยันว่ามันไม่ใช่ปัญหาของเจเนอเรชัน มันเป็นปัญหาของคนที่ตื่นกับคนที่ยังไม่ตื่นคนที่ฟังกับคนที่ไม่ฟังคนที่เรียนรู้กับคนที่ไม่เรียนรู้คนที่ยอมรับกับคนที่ไม่ยอมรับ ไม่ใช่ปัญหาของ Gap Generation ถ้าเราไปดูในม็อบเราเห็นได้ว่า เฮ้ยถ้าบอกว่าเป็นปัญหาของ Generation ในม็อบมันต้องมีแค่คนรุ่นใหม่สิแต่เกินครึ่งนะฮะคือคนรุ่นใหญ่ ที่ออกมาสนับสนุนคนรุ่นใหม่และคนที่เป็นท่อน้ำเลี้ยงให้กับคนรุ่นใหม่ก็คือคนรุ่นใหญ่นั่นแหละ ถ้าผมจะดีเบตผมขอ พุทธอิสระไม่งั้นก็พี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์ดีกว่านะ
ทำไมอะคะ
มันน่าจะชกถูกคู่กัน ปรินาเอ่ยคุณศิระเอ่ยผมถือว่าผมไม่ให้ค่า
อืมค่ะ น่าจะถูกคู่มากกว่า <chuckles> ทำไมอะคะพุทธอิสระเขาไม่ได้เป็น
อ่ะอย่างน้อยก็เป็นคนที่สนใจในทางเดียวกันทางศาสนาอะไรเหมือนกันอะไรเงี้ยเอามาดีเบตกันหน่อยการเมืองและศาสนาอะไรอย่างเงี้ยหรือพี่บิณฑ์ก็ถ้าพี่บิณฑ์จะออกมาขับเคลื่อนทางการเมืองแล้วก็อยากจะคุยกันหน่อยนะครับทำความเข้าใจกันหน่อยนะครับ สำหรับตัวผมเองบางทีเราก็นึกว่าเราเข้าใจแล้วนะ แต่ เมื่อมีคนแนะนำว่าเรา มันมี มันมีความเข้าใจที่ต้องเข้าใจมากกว่านี้อีกเนี่ย ก็ต้องทำความเข้าใจ แล้วผมมองว่ามันเป็นสลักอีกตัวหนึ่งที่ค้ำยัน อำนาจเผด็จการอยู่ มันทำให้เราสนับสนุนเผด็จการโดยไม่รู้ตัว ในเรื่องของเพศก็เป็นสลักอีกตัวหนึ่งที่หลายคนอาจจะมองไม่เห็น แม้แต่ผมเองก็ยังเห็นมันไม่ชัดเจน ก็เมื่อมีคนนำมาบอกกันเราก็เรียนรู้ไปด้วยกัน การเรียนรู้ในทุกประเด็นที่เรานำมาบอกเล่าซึ่งกันและกันเนี่ย ผมมองว่ามันจะพัฒนาไปสู่สังคมการเมืองที่เข้าใกล้ความเป็นประชาธิปไตยและเป็นสังคมที่ดีในอนาคต